สวัสดีครับผม ART ARUNVich นะครับ หน้าจอนี้นะครับผมก็คือ หน้าจอตัดต่อของเรา แต่ว่าวันนี้มัน error ครับผมนะ หลายคนทุกท่านนะฮะที่อาจจะเคยตัดต่อแล้วแบบเปิดโปรแกรมมาแล้ว เฮ้ยทำไม หน้า preview มันเป็นแบบนี้ นะเปลี่ยนยังไงหรือทำยังไงมันก็ไม่หาย จะหดจะย่อยังไงมันก็ไม่หาย เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันนะครับผมว่าวิธีแก้ error อะไรพวกนี้แก้ยังไงครับผม พอเปิดโปรแกรมมานะฮะเราบางทีเรามันโปรแกรมมัน error เนอะแล้วก็ เราทำอะไรไม่ได้เลยอะเราพยายามที่จะเปลี่ยนนะแต่ว่าหน้าจอ preview เนี่ยมันก็ยัง error อยู่ วิธีแก้ที่หนึ่งนะครับ ให้เข้าไปที่ ตรง preference นะครับผม แล้วก็เลือก media cache นะฮะทำการ delete cache ไปก่อนรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความชัวร์อันนี้เป็นวิธีที่สร้างความชัวร์อีกทีหนึ่งจริงๆไม่ต้องทำก็ได้ เสร็จแล้วทำการปิดโปรแกรมครับผมปิดไปเลย จากนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าโปรแกรมจะ error อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมบอกวิธีไว้ก่อนเลยว่ามันมีวิธีการแก้ไขอยู่ เรียกว่าทุกปัญหาเลยดีกว่า วิธีการง่าย ๆนะครับผมทำการกด Shift ครับผม นะฮะถ้าเป็น Mac ก็กดน่าจะปุ่ม Option นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดับเบิลคลิกครับ พอกดเสร็จปุ๊บนะฮะ พอมันขึ้นอย่างเงี้ยเรากดปล่อย Shift ได้เลยไม่ต้องกดค้างละ มันจะถามว่าคุณต้องการแน่ใจใช่ไหมว่าจะ reset plugin cache ต่างๆของคุณนะฮะในที่นี้คือ plugin cache บางทีมัน error นะมันมันมีอะไรที่มันทำผิดพลาดไปมันอะไรก็ตามที่มัน error นะครับผมให้เราทำการกดโอเค เพราะว่าเราต้องการที่จะลบ cache นั้นทิ้งนะครับ วิธีนี้ใช้งานได้กับ import ไฟล์ไปแล้ว error นะครับ หรือว่าเอา motion graphic เข้าไปแล้วมัน error มันมันเข้าไม่ได้ หรือว่ามันมองไม่เห็น preset อะไร อันนี้คือไม้ตายนะครับผมทำการกด Shift ก่อนเปิดโปรแกรมนะฮะ แล้วก็ทำการกด reset นะฮะปุ๊บเข้าไป ทีนี้เรามาลองดูกันว่า มันจะสามารถเปิดได้ไหม อ่านี้มันทำการล้าง cache หมดเลย จะทำทำให้โปรแกรมเนี่ยเปิดช้าลงนิดนึงนะฮะ โอเค ทีนี้ผมมาเหมือนเดิม มันก็จะสร้าง cache ใหม่ สร้างใหม่นี่มาแล้วเรียบร้อย ก็อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขง่ายๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาทำงานอะไรพวกพวกนี้มันมันมี error อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นคอมพิวเตอร์มันมีการผิดพลาดได้นะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้งานกันดูนะ ใช้ได้ทั้งโปรแกรม Premiere Pro นะครับ After Effects นะฮะ Photoshop นี่ผมไม่แน่ใจนะก็ลองดูแล้วกันว่ามันได้ไหมนะก็ลองไปใช้ดูนะครับผมวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เป็นทิปสั้นๆแล้วกันไปก่อนนะครับผมถ้าใครเจอปัญหาอะไรนะฮะแจ้งมาได้เลยเดี๋ยวจะหาวิธีแก้ให้ สวัสดีครับ